เรามาต่อกันในห้องเพส เหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ลืม อี พี โอ้โห เริ่มใหม่ปะเนี่ย ไม่นะ เริ่มใหม่นี่ก็แบบ เฮ้
How big is this castle?
จริงจังปะเนี่ย โอ้ อ๋อ เป็นตอนปลานะฮะ ฉะนั้นก็ ถ้าเราเล่นแบบเซฟแบบไม่ออกของเลยนะ สำหรับผมใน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 สำหรับผมนะ ผมเล่นโคตรเร็วอะบอกเลย ถ้าเล่นแบบไม่เอาของแต่ว่า มันจะเสียอย่างคือ ผมจะเก็บเพชรไม่ได้ ถ้าผมไม่เก็บเพชรนะ มันก็จะไม่ผ่านด่านนะทุกคน การฝึกคือการอะ อะ อะอะโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ โอ้โห คือเราไม่มีอะไรสู้กับปลาเลยล่ะ
Gosh, <laughs> this place just never stops, does it?
คือคือ เราไม่มีอะไรที่สามารถสู้กับปลาได้จริงๆหรอ เทียนเหรอ อืมแล้วแล้วเกมนี้ พี่แกไม่ให้เทียนเราอะ การที่พี่แกไม่ให้เทียนเราก็เท่ากับพี่แกไม่อยากให้เราผ่าน โจ๊กอะมาดิมาดิ อืม อุ้ย อุ้ย โอ้โห อุ้ย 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 อุ้ยโอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน ทุกคนอยากเล่นก็ก็
Gosh, how big is this castle?
ก็ก็ก็ใช้ก็ดูเอาว่าผมได้กี่กี่กี่ครั้งผ่านนะทุกคน อืม อ่า จะตัดไหมต้องดูว่า ตอนที่จะลงคลิปเนี่ยมันมัน มันว่างไหม ถ้า ถ้า <laughs> ถ้ามันว่างก็ก็สามารถตัดได้แต่ถ้าเกิด บางทีไม่ว่างอะ โอ้ โอ้เป็นไงโอ้ โอ้ โอ้
Mizrabel wasn't playing by any rules now, thought Mickey,
เฮ้อ เอา
as he tumbled into a pitch-black castle corridor.
โอ้ โอ้
Where'd the lights go?
เฮ้ยแต่เราไม่ได้กล้องตรงนั้นนะ โอ้ ช่องโดด อ้าว คือแบบ จอ จอจอ อ้าว
Not again!
อะไรแล้ววิ่งดิโอ้ น้องลูกปั้นอีกแล้ว อ้าว โทษทีโทษที มิกกี้มุสกามิกกี้เมา อ่า ได้ได้ได้อีกแค่สองครั้ง ครั้งนี้จะไม่พลาด ทำนะ อ้าว เฮ้ย นี่เฉยๆไม่ได้เหรอ จริงจังมะเนี่ย โอ้ยโอ้ยจริงจังปะเนี่ยโอ้ย
Every bone in his body told Mickey that the ghostly Glink was far more dangerous than it looked.
โอ้ย เฮ้ยเริ่มใหม่เหรอ โอ้
This place just never stops, does it?
ก็ดูเอานะฮะเกมนี้มัน มันค่อนข้างจะไม่ค่อยยุติธรรมต่อผู้เล่นสักเท่าไหร่นะฮะ <laughs> เฮ้ยจริงจริงๆเนี่ยมันมัน มัน จะบอกว่ามันไม่น่าให้เริ่มใหม่มันก็ แต่ว่ามัน มาสิมามา จบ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 เฮ้ยจะจะเฮ้ยจะจะ ไอ้ทั้งบ้าไอ้ทั้งบ้า อ๋อวิธีหนีทางคือขึ้นชั้นบนนะ <laughs> ก็จะรู้นะฮะเราก็ โอ้อยากได้ยีแบบ นี้
Mizrabel wasn't playing by any rules now, thought Mickey,
เดี๋ยว
as he tumbled into a pitch-black castle corridor.
ใช่ แล้วมันก็ทุบกองแตก
Hey, where'd the lights go?
อ่า อ้ว
Huh?
ไม่ตลกนะเฮ้ย ไม่ตลกนะพี่ชาย เอาใหม่พี่ชายตีใหม่อ่า พี่ชายเถอะฉันตีได้ตามสบายเลย ผมไม่รีบ ถ้าผมรีบผมต้องเคยเข้าใจโอ้ยอ่ะ
Not again!
มาสองชีวิตต่อจากนี้ ร้อยเป็นสองชีวิต สามชีวิตเว้ย ต่อจากนี้ จะไม่มีอะไร ที่มัน สักครั้ง
Every bone in his body told Mickey that the ghostly gloop was far more dangerous than it looked.
โอ้ โห
Emerging from the dungeon,
นี่มันคืออะไร วะเนี่ย
Mickey raced into the clock tower.
เฮ้ย
Having once been a clock cleaner, he knew the moving parts were dangerous.
บอสเหรอ
He'd have to be very careful as he made his way to the top.
อุ้ย เอื้อ อ๋อนี่ไงคือที่เหยียบ ไม่ได้สังเกตเลยนะว่ามันมีที่เหยียบอะ นะเราต้องหาอ๋อนี่ไง โอ้คือแบบ นี่อ่ะ แบบนะ อุ้ยอุ้ยโดนข้างคาตบ อุ้ยมันไม่ถึงเหรอ ได้ กระโดดเหยียบข้างขาวนะฮะ อ้าว ไม่ใช่เราไปแล้วก็อุ้ย อ๋อ แล้วทางนี้เราจะไปยังไงอะ กระโดดขึ้น กรงเล็บนี่เหรอ ขอหัวใจหนึ่งหัวใจได้ไหม ไอ โอ้คง
Emerging from the dungeon,
โอ
Mickey raced into the clock tower.
้ เขาก็ไม่ได้ ใจร้าย อะไรนักหนาแต่
Having once been a clock cleaner, he knew the moving parts were dangerous.
ก็ แต่ก็ไม่ได้ ใจดีอะไรมากมายอะ
He'd have to be very careful as he made his way to the top.
เอาละอุ้ย นี่ โหมีชีวิตให้เต็มขนาดนี้นี่คือแบบ สบาย นี่อ่ะ โอ้ย อ่า โอ้ยนี่อ่ะโอ้ยนี่ ย โอเค โอ้ยจ้า โอ้ยจับ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะน้องข้างขาพี่จะเหยียบน้องขึ้นไปทางด้านบน อ่ะ นี่เกะกะ โอ้โห เราต้องกระทืบน้องขาวนะเพราะว่ามัน โคตรเกะกะโคตรเกะกะ โอ้ย นี่คือเราต้องกระโดดไปแบบให้ถูกจังหวะนะ อ้า พอจะรู้ละ นี่ไง เฮ้ <laughs> เดินหน้าใช่ไหม อ้าอ้าว โอ้ยโอ้ย นี่อ๋อ ตามกฎไก่ ไงโอ้ยจับนี่ เอ้าเอ้า โอ้เกือบ โอเคโอ้ย โอ้ยเอาใหม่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  จังหวะนี้ละ จังหวะนี้ละโอ้ยโอ้โหมันไม่มันไม่ยอมกระโดดนะฮะ อืม ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ <laughs> แบบนะแบบนะ นี่แล้วก็กระโดด แล้วเราก็กระโดด อุ้ย นี่เกะกะ เฮ้ยผ่านประตูแล้ว ฮ่า เลยจบสักทีตอนนี้เราก็ไปเจอกับ บอสนะฮะ
At the top of the clock tower,
เราเจอกับบอส ในคลิปหน้า
Mickey thought the danger.